กราบสวัสดีนะครับทุกคนทางบ้านนะครับคุณผู้ชมครับ บรรยากาศที่แสนสดใสนะครับผมแม้มันสดใสจริงๆวะเฮ้ย อยู่กับซานนี่อยู่กับแคทนะครับสองคันเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ วิดีโอนี้จะพาคุณผู้ชมแล้วก็มี JCB อีกหนึ่งอัน <coughs> วิดีโอนี้จะพาคุณผู้ชมเอารถดัมมาวิ่งขึ้นบ่อตรงนี้นะครับหอมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยก็จะมีงานอยู่ข้างบนด้วยนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหว้าวว้าวงานใหญ่ซะเหลือเกิน งานตรงกลางก็มีว่ะเอาดัมธรรมดามาก่อนมา อ๋อดัมธรรมดาอยู่ไหนวะเอ้าดัมธรรมดาไม่มีเหรอเอาดีๆถามจริง ก็คือมันจะมีงานตรงนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ มันจะมีงานตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับตรงกลางนะครับแล้วก็ รอบนี่เลยนะครับผมโอ้โหคือมันจะเป็นเมืองใหญ่เลยอ่ะนี่คือที่เราทำเนี่ย เราทำได้แค่สองสิ่งก่อสร้างเท่านั้นเองนะ นี่แค่น้ำจิ้มนะคุณผู้ชมเราเพิ่งสร้างได้แค่นี้เองนะ มันยังเหลือตรงกลางแล้วก็เหลือฝั่งนู้นอีกนะ <laughs> แหมถึงส่องนานๆตาจะบอดเลยนะผม โอ้โหมึงอยู่ไกลจังวะแล้วอีกหนึ่งคันล่ะ อีกหนึ่งคันอยู่ไหนอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งคัน อ๋อผมมองไม่เห็นได้ไงวะเนี่ยโอ้ป้า ไปครับไปเลยไปแล้วพัวเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไปมาไปมา ไปมาได้ไปเฮ้ยเอ้าโอ้ยก็นึกว่าจะไปได้ไง แล้วทำไมรถคันนี้มันจอดอย่างนี้วะ คุณผู้ชมมา เดี๋ยวตรงนี้เรามาทำนะครับในอีกอนาคตนะครับผมอนาคตอันใกล้ๆนี้แหละเพราะว่าผมจะเร่งงานให้มันหมดนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าแมปใหม่มันจะออกแล้วเนาะ มีคนคอมเมนต์บอกว่า แมปใหม่ไปดูตรงไหน spoil map ใหม่อะไรพาดูภาพ map ใหม่ไปดูตรงไหนก็คือ <coughs> พิมพ์ไปในช่องเลยนะว่าดู พาดู map ใหม่ construction นะพิมพ์ไปเลยมันเห็นอยู่แล้วล่ะ โอ้ย ดู map ใหม่ construction อะไรประมาณนี้นะครับผม เราจะมาลองทางขึ้นใหม่แล้วกันนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้นะครับคุณผู้ชมครับ <coughs> มาดูกันว่าจะผ่านหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าน่าจะผ่านชัวร์ๆครับนี่โอ้ย ยังไงก็ผ่านครับเอ้ยผ่านครับนะ ยังไงก็ผ่านอยู่แล้วนะครับผม จะลองขึ้นดูนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมอัดเต็มกล่องไปให้เลยนะครับลูกพี่ครับไปกันเลย เต็มกล่องโอ้ยโอ้โหบุกี้แรก โอ้ยบุกี้แรกก็ไม่โดนซะแล้วเนี่ยอะไรวะเนี่ย บุกี้แรกก็ไม่โดนแล้วคุณผู้ชม ซานี้ก็จะตักขึ้นนะครับไอ้แคทก็จะตักใส่ดำนะคุณผู้ชม หรือว่าจะช่วยกันตักใส่ดำก็ได้นะ นู่นอ่ะมันยาวสระมันยาวไปนู่นเลยอ่ะยาวมากๆแล้วขุดแบบ น่าจะประมาณ3 เมตรได้นะครับ มันค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับผมเยอะเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับแม้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเอ้ยเรื่องเล่นๆนะครับผม ไม่ใช่เล่นๆนะครับ เยอะเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับแม้เยอะจริงๆครับคุณผู้ชมครับ เยอะมากครับเยอะมาก เยอะจัดปลัดบอกครับผมขนาดปลัดลาออกยังโทรมาบอกว่าโอ๊ยทำไมมันเยอะจังวะ เยอะจริงๆครับคุณผู้ชมครับเยอะจริงๆ บุกี้ใหญ่ๆแบบนี้แป๊บเดียวอ่ะ นะครับ โอ้ย อัดไปเลยเต็มๆเนี่ย อัดไปเต็มๆเลย <coughs> ไปครับไปไปครับไป ไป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 เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ขึ้นเนาะ เอ้ยเดี๋ยวดินจะหกนะดินหกหรือเปล่าวะเนี่ยไม่หกนะครับ ไปลองทางขึ้นใหม่ครับโอ้โห โคตรชิว ชิวจัดอะเนาะโทษทีละกันชิวมากเลยอะคุณผู้ชม โหจอยแม่งก็ลวนชิบหายเลย เล่นไม่ค่อยสนุกอะเล่นเกมเนี้ย แต่ชิวนะชิวจัดเลยนะชิวมากๆเราไปหารับงานเล็กๆทำไหม มันเหลืออีกหนึ่งงานที่ยังไม่ได้รับเดี๋ยวไปหารับงานเล็กๆสักหน่อยนึง ดำไปเลยครับดำไปเลย โอ้โหมึงดำได้แค่นี้นะ ดำได้น้อยมากเลยอ่ะคุณผู้ชม อันนี้ผมจะทำเป็นคันสาเลยเนี่ยตรงนี้ทำไมมันดำได้น้อยอย่างนี้เนี่ย <coughs> อะไรวะเนี่ย ว้า อยากทำเป็นคันสาเลยเนี่ย ว้าถอยครับถอย โอ้ยกล้องโอ้โห กล้องโอ้โหกล้องบ้าชิบหายเลยกล้อง ใครแม่งเป็นตากล้องวะคุณผู้ชมจอดไกลขนาดนี้จะเอื้อมถึงปะเนี่ยไหนดูดิ น่าจะถึงอยู่มั้งเดี๋ยวลองดูดิ <coughs> ไป โอ้โหชิวเลย แม่หกไปบุ้งกี่หนึ่งนะครับขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม หกไปบุ้งกี่หนึ่ง ไปเลยครับไปเลยไปเลย ถอยหน่อยถอยหน่อย ตรงนี้ก็ต้องขุดออกนะครับผม ทำไมไม่ขุดโยนไปเลยวะทำไมต้องตักใส่ดำวะ โอ้ไกลจังวะ เดี๋ยวต้องให้ลูกพี่เลี้ยวมาจอดตรงนี้ซะแล้วเนี่ย มันเยอะจริงๆนะคุณผู้ชมแล้วเวลาทำนอกรอบผมไม่มีเลยนะครับ แต่ละวันนี้คือดึกไปแล้วนะครับผม <coughs> ไม่มีเวลาไปทำนอกรอบเลยนะครับผม เอาไปเยอะๆเลยผมใส่ให้เยอะๆเลยคุณผู้ชม ผมแบบจัดหนักจัดเต็มอะ ผมจัดให้เต็มที่อะ เอาไปเยอะๆเลยไปเยอะๆเลย เยอะๆไปเลยเยอะๆไปเลย ฮ่า <laughs> โคตรเยอะบอกได้เลย อย่างเยอะเลยคุณผู้ชม ไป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  เดี๋ยวมาจอดตรงนี้นะทีนี้นะไม่รู้จะไปจอดยังไงนะ วิ่งเอาดิวิ่งเอาดิ วิ่งได้ปะ วิ่ง โอ้โหมันไม่วิ่งว่ะ โอ้โห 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 สบายอยู่ตอนนี้ยังสบายอยู่นะผม <coughs> ยังแบบถอยยังขึ้นชิวๆอยู่นะผม ตอนนี้คือแบบว่าชิวชิวจัดเลยอ่ะคุณผู้ชม เอา จะดำ ดูเดี๋ยวดำแม่งลงเองเลยจะลงทำไมก็ไม่รู้มันจะค้างอยู่อย่างนั้นก็ไม่ค้างนะครับ ไปครับดำไปเลยดำไปเลยนะครับผม โอเคลงครับลง ลงครับลง ถอยครับถอยถอยถอยเลยถอยเลยคุณผู้ชมถอยเลย ถอยเลยครับถอยเลย ถอยแล้วครับถอยเลยโอ้ไม่ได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 ้ ห่างเกินห่างเกิน เอาแนวนี้เอาแนวนี้ โอเคมาดูกันว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่านะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมหิวข้าวแล้วเนี่ยโอ้หิวข้าวอีกแล้วอัดคลิปทีไรหิวข้าวตลอด <coughs> นะครับ โอ้มันใช้เสียงเนาะมันใช้เสียงใช้พลังงานอีกนะครับ มันก็เลยแบบว่า พลังจะหมดเร็วกว่าปกตินะครับผมมันใช้เสียง นะครับ หิวข้าวอีกแล้ว แล้วผมกินนิดเดียวด้วยไงประเด็นอ่ะ จดเลยครับจดเลย เราจะไปขุดถนนออกนะ ประมาณนี้ก็พอ ตามจริงเต็มแล้วนะเนี่ยแต่ผมใส่ให้เยอะๆเลย เดี๋ยวเอาดัมเหมืองมาวิ่งด้วยนะครับคุณผู้ชม เอาดัมเหมืองมาเล่นด้วยวิ่งด้วย <coughs> ขุดยังโหดอ่ะ <coughs> เวลาหมดเวลาครับผมสำหรับวิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไป พักดื่มน้ำปัสสาวะก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ไปพักดื่มน้ำปัสสาวะก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่แล้วกันนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสวัสดี ครับ ดื่มน้ำปัสสาวะก่อนนะคุณผู้ชม <laughs> ดื่มน้ำปัสสาวะ